ช่องทางมันถูกปิดหมด เขาจึงเสนอว่าก็ยุบสภาสิ คืนอำนาจให้ประชาชน ให้ประชาชนมาตัดสินอย่างน้อยแก้ปัญหาเรื่องรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม ให้ประชาชนเลือกมาแล้วก็จะได้ยอมรับกันว่าใครได้เป็นรัฐบาลก็คือเป็นรัฐบาลมาจากประชาชนไม่ใช่รัฐบาลที่ตั้งกันอยู่ในค่ายทหารอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเขารู้ว่าแก้รัฐธรรมนูญนี่มันยุ่งยากมันมีหลายฝ่ายเหลือเกิน พรรคร่วมรัฐบาลจะแก้2มาตราพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่แก้สักมาตราเดียวจะแก้รัฐธรรมนูญทีหนึ่งในภาวะอย่างปัจจุบันก็แก้ยาก จะไปทำอะไรก็ต้องมีหลายฝ่าย ต้องอาศัยหลายคน แต่การจะแก้วิกฤตบ้านเมืองในขณะนี้ได้มีวิธีที่ง่ายที่สุด และทำได้โดยคนเพียงคนเดียวตัดสินใจคนคนนั้นคือนายกรัฐมนตรีถ้าอภิสิทธิ์คนเดียวตัดสินใจยุบสภามันก็ยุบสภาทันที เพราะพี่น้องนักธุรกิจ ว่าเมื่อไหร่เรื่องมันจะจบสักทีเนี่ย ไม่ยากเลยครับ เรื่องนี้จบง่ายนิดเดียว ถ้านายกอภิสิทธิ์ตัดสินใจยุบสภา ยุบสภานี่ดีหรือไม่ดีพี่น้อง นักธุรกิจภาคเอกชนทั้งหลายผมอยากจะปรึกษา เรื่องความคิดยุบสภามันไม่ใช่เป็นความคิด ที่พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเขาเป็นต้นคิดเสนอขึ้นมาเสียทีเดียวหรอกและก็ไม่ใช่เขาคิดอยู่คนเดียว มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อเกิดวิกฤตเมื่อตอนสงกรานต์ มีการพูดจากันในรัฐสภานายกก็แบะท่าเปิดท่าเองอยู่แล้วบอกว่าให้ไปตั้งกรรมการมาเสนอมาแก้รัฐธรรมนูญแล้วถ้าแก้แล้วลงตัวก็จะยุบสภาอภิสิทธิ์เองนั่นแหละพูดไว้ก่อนแล้ว นี่ไม่นับตอนที่พูดกับสมัครนายกสมัครนะในสภานะ แต่สุดท้ายนายกอภิสิทธิ์ก็โยกโยไปมา ไม่แก้สักทีรัฐธรรมนูญ ไม่มีเดินไปสู่การยุบสภาได้การแก้รัฐธรรมนูญไม่เกิดขึ้น เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ลงมติไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เอาเรื่องทั้งหมดเก็บเข้าลิ้นชักไว้หมดลืมทุกอย่างเหมือนกับไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนเลย รอจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเขา ไปชี้แจงทำความเข้าใจกันมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ที่ดูถูกเขาบอกว่าเสื้อแดงนี่เดี๋ยวก็ฝ่อไปเองเดี๋ยวก็น้อยไปแพ้สงกรานต์แล้วต่อไปก็จะน้อยไปน้อยไป เหตุการณ์กลับกลายเป็นตรงกันข้ามหมดเสื้อแดงยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ที่สำคัญเนี่ยพี่น้องครับ เสื้อทุกสีเสื้อสีอะไรก็ตามคิดอย่างเสื้อแดงคิดเหมือนเสื้อแดงมันก็มากขึ้นด้วยมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเหมือนกัน พอคราวนี้เขารวมตัวกันมาอีกครั้งคนที่บ้านก็สนับสนุนคนต่างจังหวัดคนทั่วไปก็สนับสนุนมากขึ้นจนวันนี้คนกรุงเทพก็สนับสนุนมากขึ้นก็เกิดเป็นวิกฤตเกิดมีการหารือกันหลายฝ่ายขึ้นมาอีก จนในที่สุดก็เกิดการเจรจาขึ้นระหว่าง รัฐบาลกับแกนนำนปช.ตกลงกันยังไม่ได้แต่ข้อสรุปที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือรัฐบาลนี้จะอยู่จนครบอายุของสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้จะต้องยุบก่อนเวลากำหนดนปช.เขาเสนอ15 วัน เพราะเขาคิดว่าก็คุยทำอะไรสักนิดหน่อยไม่มีอะไรจะทำแล้วนี่ก็เอา15 วัน รัฐบาลเสนอ9 เดือน แล้วก็มีนักวิชาการมายืนยันให้เห็นว่า ความคิดเรื่องยุบสภานั้นนะถูกแล้วแต่ว่า9 เดือนอย่างรัฐบาลนี่ยาวเกินไปมากเขาก็เสนอ3 เดือนเป็นเวลา3 เดือนตอนแรกมีนักวิชาการออกมาไม่กี่คนต่อมารวมเป็น158 คนตอนนี้เป็น250 คนแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องนักธุรกิจภาคเอกชนและพี่น้องทั่วประเทศ ที่เคารพทั้งหลาย เถียงกันอยู่ว่าจะ15 วันหรือ3 เดือนหรือ9 เดือนมันต้องมีเหตุผลครับ มันต้องมีเหตุผลรองรับ รัฐบาลบอกว่าต้องการ9 เดือนเพื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี่ รัฐบาลไหนก็ต้องแก้และมันเห็นต่างกันก็คือคนจำนวนหนึ่งเห็นว่ารัฐบาลนี้ควรแก้ต่อไปคนอีกจำนวนหนึ่งเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้รัฐบาลนี้แก้ปัญหาเศรษฐกิจต่อไป เพราะฉะนั้นเหตุผลเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจจึงไม่ใช่เหตุผลที่จะมาอ้างและยิ่งดูจากฝีไม้ลายมือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วยิ่งมีคนมากขึ้นมากขึ้นเห็นว่าถ้าแก้อย่างนี้อย่าแก้ดีกว่า เขาบอกว่าต้องอยู่จนถึงสิ้นปีเพราะว่างบประมาณจะได้ต่อเนื่อง พี่น้องนักธุรกิจครับผมนี่ ปี 2540 เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ปี 2544 เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลสำนักงบประมาณ งบประมาณต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนี่ไม่เกี่ยวกับยุบสภาเลยนะครับเมื่อมีกฎหมายแล้วต้องทำไปตามนั้นแหละไม่มีอะไรติดขัดเลย แล้วการทำงบประมาณเนี่ยอย่ามาอ้างว่าทำงบประมาณเสร็จก่อน ถ้าทำงบประมาณเสร็จเดือนกันยาคุณบอกว่าจะไปเลือกตั้งเอาแถวตุลาธันวาอะไรโน่น ก็หมายความว่ารัฐบาลไหนเลือกตั้งมาแล้ว ก็ต้องใช้งบประมาณที่พวกคุณทำไว้ ถ้าประชาชนก็เลือกพรรคอื่นมาล่ะเขาจะทำยังไงเพราะฉะนั้นยุบตอนนี้ยุบเร็วๆเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนตัดสินว่าใครควรจะทำกฎหมายงบประมาณ เหตุผลที่จะใช้9 เดือนก็คือจะต้องแก้รัฐธรรมนูญและต้องทำประชามติ แก้รัฐธรรมนูญนี่ ไปนั่งเจรจาอยู่นี่นายกอภิสิทธิ์ได้ขอให้พรรคประชาธิปัตย์ลงมติแก้มติที่บอกว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญเลยแม้แต่มาตราเดียวแล้วหรือยังไปเจรจากับเขา พรรคร่วมรัฐบาลก็จะแก้แค่2 ประเด็นส่วนพรรคประชาธิปัตย์ไม่แก้สักประเด็นแล้วมันจะแก้ได้ยังไงมันไม่มีเวลาที่จะต้องไปแก้รัฐธรรมนูญเลยเว้นแต่ว่าคุณไปลงมติกันมาที่ให้ดูสิว่าจะแก้รัฐธรรมนูญคุณก็บอกว่าไม่เอาจะทำประชามติ พี่น้องครับเขาพูดกับคนที่ไม่ได้อ่านกฎหมาย ทำหน้าตา เหมือนกับเป็นสุภาพบุรุษเต็มที คนก็รู้สึกว่าแหมน่าเชื่อถือ ผมจะกราบเรียนพี่น้องว่า ไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประชามติกันมาหมดแล้ว กฎหมายประชามตินี่เขามีไว้ให้รัฐบาลปรึกษาประชาชนในเรื่องที่เกี่ยวกับรัฐบาลจะทำงาน เช่นว่าอยากจะสร้างเขื่อนหรือไม่สร้างเขื่อนจะทำถนนขนาดใหญ่ผ่า จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยนี่จะเอาไหม ส่วนรัฐธรรมนูญปัจจุบันเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นเรื่องของรัฐสภาจะแก้ไม่ได้บอกให้ไปลงประชามติ ถ้าหากว่า ผมนี่ไม่ได้ขัดข้องเรื่องลงประชามติไม่ได้กลัวว่าประชาชนส่วนใหญ่จะคิดอย่างไร เพราะว่าเชื่อว่าถ้าลงประชามติประชาชนก็จะตัดสินใจไปในทางที่เป็นประชาธิปไตย แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นเรื่องต้องทำประชามติส่วนการทำประชามติก็ไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญและไม่มีผลผูกพันต่อรัฐสภาคนก็จะคัดค้านถ้ามีใครทำรัฐประชามติคนจะไปร้องศาลปกครองศาลปกครองก็จะต้องตัดสินว่าการทำประชามตินี้ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายประชามติเอง